Cheat Day.
สวัสดีค่ะทุกคน Cheat Day วันนี้เราจะพามากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างร้านดังในตำนานย่านสุขุมวิทที่บอกเลยว่าใครอยู่แถวนี้ไม่มีไม่รู้จักแน่นอน ร้านนี้คือ Best Beef สาขาสุขุมวิทค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นบุฟเฟ่เนื้อย่างแบบไม่อั้นที่ราคาน่ารักมาก เริ่มต้นแค่ 349 บาทเท่านั้น นอกจากจะมีทั้งเนื้อ หมู ซีฟู้ด ของทอด แล้วก็บรรดาของกินเล่นมากมายแล้วนะคะ น้ำจิ้มเขาก็ยังมีให้เลือกอีกหลายแบบอีกต่างหาก สำหรับพวกเครื่องดื่มเนี่ย ชาน้ำอัดลมจะบวก refill คนละ 59 บาท ส่วนใครคอแข็งแนะนำเบียร์ refill เลย 199 บาทเท่านั้น ถ้าถามว่าเยอะแค่ไหนก็คือให้ภาพเล่าเรื่องเลยค่ะ ทั้งไก่ทอดแล้วก็บรรดาซีฟู้ดเนี่ยมีให้เลือกแบบหลากหลายเลย แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกเยอะ แต่อาจจะไม่แซ่บถูกใจคนที่ชอบกินเผ็ดนะ แล้วร้านนี้เขาก็จะให้เนยมาเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ เริ่มแรกเราก็วอร์มเตาโดยการใส่เนยก้อนลงไปให้กลิ่นมันหอม แล้วก็ให้มันทั่วๆเตาจะได้ไม่ติดนะคะ เนยตัวนี้ขอเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยแค่แจ้งพนักงาน ที่เด็ดของร้านนี้ก็ต้องอยู่ที่เนื้อเลยค่ะ เนื้อโคขุนสไลด์บางๆย่างแล้วนุ่ม แถมยังหอมกินได้เปล่าๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยด้วยซ้ำ หรือถ้าใครไม่ทานเนื้อก็ขอแนะนำหมูสไลด์บางๆ เอามาย่างให้เกรียมๆหน่อยนะคะ เวลาเอาไปทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันดีนะ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าสายหมูก็ไม่น้อยหน้า เพราะว่านอกจากหมูสามชั้นเขาก็ยังมีเมนูหมูหมักอีกมาก ให้เราเลือกได้อย่างหลากหลายโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะไม่คุ้มถ้าคนที่กินเนื้อ รับรองว่ากินเพลินแถมมีตัวเลือกเยอะอีกต่างหาก อีกจุดเด่นของที่นี่คือเขาใช้เตาถ่านค่ะ กลิ่นเลยหอมมากย่างไปคือหิวไป เราชอบความที่เตาร้อนดีนะ ไม่ทำให้เนื้อไหม้ง่ายด้วย และนี่ก็จะเป็นเมนูกุ้งค่ะ บอกแล้วว่าเมนูซีฟู้ดเขามีจัดเต็ม ส่วนใครที่อยากได้กุ้งตัวใหญ่หน่อยเขาก็มีกุ้งแม่น้ำนะคะ แต่รู้สึกว่าจะมีเป็นช่วงๆ นอกจากเมนูกุ้งแล้วที่เห็นแปลกก็คงจะเป็นเมนูไข่หมึกค่ะ ใครที่ชอบทานไข่หมึกเนี่ยที่นี่มีให้กินแบบไม่อั้นเลย แต่แนะนำว่าย่างให้เกรียมๆหน่อยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือกุ้งแม่น้ำค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดว่ากินกุ้งสัก 10 ตัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มกับค่าหัวหัวละประมาณ 300 กว่าบาทนี่แล้ว กุ้งของเขาก็สดดีค่ะ ยิ่งย่างบนเตาถ่านก็ยิ่งเพิ่มความหอมยิ่งน่าทานเข้าไปใหญ่ ใครเป็นสายขี้เกียจแกะบ่อยๆแบบเราก็แนะนำว่าสั่งตอนแรกมาเยอะๆไปเลยนะคะ แล้วก็ปิ้งทีเดียวจะได้แกะทีเดียวเลย และด้วยความเป็นกุ้งแม่น้ำลืมบอกไปว่าส่วนหัวเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะ ลองแคะมันออกมาทานคู่กับข้าวผัดกระเทียมดูก่อน ในส่วนของเนื้อจริงๆ เขาก็มีให้เลือกหลายส่วนนะคะ ทั้งใบพายแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วแอบชอบเนื้อใบพายมากกว่า ใครที่ชอบทานเนื้อเนี่ยขอแนะนำร้านนี้เอาไว้ใน list เลยค่ะ เพราะว่าถูกใจแน่นอน ความหอมของเนยเวลาเราเอาเนื้อมาย่างข้างบนเนยเยอะๆแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปใหญ่แล้วก็ฟินแบบสุดๆ เอามาทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆค่ะ ส่วนตัวแอบคิดว่าน้ำจิ้มแจ่วของเขาเค็มไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเนี่ยก็โอเคแล้ว นอกจากอาหารแล้วก็คงจะเป็นเรื่องบรรยากาศที่จะให้คะแนนค่ะ เพราะว่าที่นี่พื้นที่ร้านใหญ่มาก โต๊ะเยอะนั่งสบาย บรรยากาศเหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อน ยิ่งถ้าใครเป็นสายดื่มเนี่ยชวนเพื่อนมานั่งดื่มนั่งกันไปยาวๆ รับรองว่าคุยกันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ใครกลัวเมาเพลินก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขาให้สั่งได้ 2 ชั่วโมง แต่ว่าจะนั่งนานแค่ไหนก็ได้ ของโปรดอีกอย่างก็คือหอยเชลล์ค่ะ แต่แอบเสียดายที่นี่เขาไม่มีชีสให้ ก็ต้องย่างเนยกินไปก่อนละกันเนาะ จริงๆ แล้วของทานเล่นเขามีเยอะมาก อย่างไก่ทอดอันนี้กินกับตัวข้าวผัดกระเทียมแล้วอร่อยมาก ยิ่งเอามาทานคู่กับเนื้อย่างนะคะ ฟินมากเลย อาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าทั้งกินทั้งย่างทั้งแกะแค่นี้ก็ไม่ทันแล้ว สำหรับใครที่อยากมาก่อนที่จะมาก็ลองไปส่องโปรโมชั่นประจำเดือนของร้านเขาดูก่อนนะคะ เพราะว่าเติ้ลน่ะจะชอบมาช่วงที่เขามีโปรกุ้งแม่น้ำแล้วก็หอยนางรม ก่อนกลับเราก็ไม่ลืมที่จะกินของหวาน เพราะที่นี่เขาจะเป็นไอติมแท่งแล้วก็เป็น soft serve cone ที่ไปกดเอาได้เลยค่ะสำหรับสายขี้เกียจอย่างเราก็ไอติมแท่งก็พอละค่ะ สรุปเลยก็คือสำหรับร้าน Best Beef สุขุมวิทก็ถือว่าสมชื่อนะคะ ทั้งคุณภาพเนื้อและความคุ้มราคา ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท 71 ใกล้กับ BTS อ่อนนุช ใครที่อยากมาทานร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 3 โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเลยยาวๆค่ะสำหรับรายละเอียดอย่างอื่นเติ้ลจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะ ส่วนใครที่ทานมาแล้วก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ หรือถ้าใครมีไอเดียอยากจะแนะนำร้านไหนอยากให้เติ้ลไป cheat day ก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย